คู่ชิงที่สามนะครับ track A ครับลาดหลุมแก้วคอร์ปอเรชั่นเฮียหมา เจอกับ track B ครับบารมีครูสลา ห้าสิบเก้าช็อปลพบุรีเฟียสก่อสร้างลพบุรีสกวงสว่าง เอสเอ็มรับถมที่วุฒิหำซิ่ง ห้าสิบเก้าช็อปครับเฟียสลพบุรี เจอกับเฮียหมาครับ ลาดหลุมแก้วคอร์ปอเรชั่น ต่อสุด แอล เอ็ม เอ็น วงล้อเอสดอง บอลบรรณาเจอกับเพื่อนรักอย่างต้นซันเล้งครับ ให้เวลา service ห้านาทีครับ ยังไม่ burn นะแต่ถ้า burn แล้วเข้าไฟแล้วจะให้สองนาทีนะครับกรณีอย่างนี้ยังไม่เข้าไฟยังไม่ burn นะครับให้ถึงห้านาทีครับ พร้อมพร้อมแล้ว ฟาว โดนไปก่อนหนึ่งใบเหลืองครับ ไอ้เหยิน กูลองนะเมื่อกี้เนี่ยเออเออเออ เอาใหม่ครับ คู่ชิงอันดับสามครับ OMG ถังเดิมชักยาว ลาดหลุมแก้วคอร์ปอเรชั่นเจอกับบารมีครูสลา เพื่อนรักเจอกันแล้วฮะบอลบ้านนากับต้นซาเล้ง เวลาสูสี พร้อมแล้ว ออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับออกไปสูสีออกไปไอ้ต้นนำไปก่อนครับอยู่สี่เก้าแปดแต่จะนำได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเจอใครไม่เจอเจอกับเฮียหมาเฮียหมานั้นลุงแกจะตามทันหรือไม่ทันทัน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 ไม่ทันไม่ทันครับสลาตันกองสามบาท เฟียสลพบุรี
เฟียสลพบุรีที่สาม
เข้า เส้นชัยอะเฮือ อะเฮือ แน่นอนเว้ย